สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัว Q House ก็เด่นสุดนะครับ เอ่อก็ขึ้นเด่นสุดนะครับ โดยไม่มีสาเหตุอะไรนะฮะอาจจะเป็นการซื้อหุ้นคืนที่ยืมมา short นะครับ เพราะว่ามียอดขาย short sell ออกมาถึง ห้าจุดสองห้า ล้านบาทที่ หนึ่งจุดสาม บาทนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะฮะในเชิงพื้นฐานแล้วเนี่ย พี อี ไปถึง สิบเอ็ด เท่านะครับแพงน่าขายนะครับ ที่ปรับขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แนะนำขายนะครับ ตัว เอส เอ็น ซี นะครับปรับขึ้นแรงจากการฟื้นตัวของผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งนะครับ จากการฟื้นตัวของกลุ่มยานยนต์ อีกทั้งยังมี ดีลร่วมทุนที่อยู่ระหว่างเจรจา ซึ่งคาดว่าจะสรุปผลได้ในปีนี้ ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนต่อราคาหุ้นนะฮะแม้ว่าจะไม่มีปัจจัยดังกล่าวก็คาดว่าผลการดำเนินงานเนี่ยยังขยายตัวได้ดี แล้วก็ยังจ่ายปันผลได้สูงตัวหนึ่งด้วยนะครับ ก็แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน ยี่สิบเจ็ด บาท ตัว Asiasoft เอ เอส นะฮะก็ยังคงปรับตัวขึ้นแรงต่อเนื่อง หลังจากข่าวการเข้าถือหุ้นราว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ในบริษัทเกมอันดับหนึ่งในมาเลนะครับ เมื่อรวมกับบริษัทย่อยอีกแห่งหนึ่งที่มี Market Share อันดับสามเนี่ยเขาจะครองตลาดถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็อินโดนีเซียที่เพิ่งเปิดไปก็ได้รับการตอบรับที่แล้วก็จะมีการเปิดในประเทศฟิลิปปินส์เพิ่มนะครับแล้วก็รุกเปิดเกมมากถึง ยี่สิบเจ็ด เกมด้วยนะครับทางฝ่ายก็ปรับราคาพื้นฐานจากเดิมมองไว้ สิบห้าบาทห้าสิบ เป็น สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ นะครับตัวนี้ก็แนะนำซื้อ ก็เป็นอัปเดตต่อเลยนะฮะในตัวของ Asiasoft เมื่อสักครู่นะครับ ก็เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ยเขาได้มีการแจ้งนะฮะตลาดในเรื่องของการเข้าซื้อหุ้น หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท ซี ไอ บี Development นะครับมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านนะครับส่วนที่เหลืออีก สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท ซี ไอ บี เนี่ยก็จะถือหุ้นโดยผู้บริหารของตัว ซี ไอ บี เองนะครับตัว ซี ไอ บี เนี่ยประกอบธุรกิจเกมออนไลน์ในประเทศมาเลเซียนะครับอันนี้มี Market Share อยู่อันดับหนึ่งที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีเกมให้บริการในปัจจุบันเนี่ยสิบห้า เกมนะครับความชำนาญเนี่ยจะอยู่ในเกม จีนนะครับโดยในปี ห้าสาม นะครับ เมื่อเทียบเป็นเงินบาทเนี่ยเราจะพบว่าตัวรายได้แล้วก็ตัวกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก ล้านแล้วก็ สี่สิบ ล้านบาทตามลำดับนะครับ ในตัวของ Asiasoft เองนะฮะนอกจากการเข้าถือหุ้นในบริษัท ซี ไอ บี แล้วเนี่ยเขายังมีบริษัทย่อยอีกหนึ่งแห่งนะครับ ในมาเลเซียนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยมี Market Share อันดับสามอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อรวมทั้งสองแห่งแล้วเนี่ยจะทำให้มี Market Share อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังช่วยลดจุดอ่อนของแต่ละบริษัทได้ด้วยนะเนื่องจากตัว บริษัทลูกที่มาเลเซียเนี่ยจะมีความชำนาญในเกมประเภทของเกาหลีนะฮะซึ่งจะเป็นตลาดคนละตลาดกันแล้วก็ตัว ซี ไอ บี เองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการพัฒนาเป็นภาษามาเลเซียนะฮะซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศนะซึ่งก็น่าจะสามารถขยายตลาด ได้ดีมากขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในปี ห้าสี่ เองนะครับ ตัว Asiasoft เนี่ยได้มีการเปิดบริการเกมออนไลน์ในประเทศอินโดนีเซียนะครับในปลาย ในปลายปีนะฮะซึ่งมีการตั้งบริษัท พี ที Asiasoft ขึ้นมานะครับ เปิดเกมแรกก็คือตัวไอก้านะครับในปีนี้เนี่ยจะมีแผนเปิดอีกสี่เกมแล้วก็จะเริ่มเข้าบริการในฟิลิปปินส์ในช่วง ไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับโดยมีแผนจะเปิดอีกสามเกมนะครับสำหรับฟิลิปปินส์นี่จะเป็นในลักษณะของการตั้งสาขานะครับแล้วก็ใช้ฐานเซิร์ฟเวอร์ของสิงคโปร์เนี่ยเป็นตัวให้บริการนะครับเรามองว่าทั้งอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยถือเป็นตลาดใหม่ที่เข้าไปนะครับก็น่าจะช่วยสนับสนุนการเติบโตได้ในอนาคตนะฮะนอกจากนี้เองเนี่ยอาจได้เห็นการขยายเพิ่มเติมในประเทศอื่นๆนะฮะอย่างเช่นเวียดนามที่ยังคงรอกฎระเบียบของทางเวียดนามอยู่นะครับตัวพม่าเองก็ได้มีการเข้าไปสำรวจตลาดบ้างแล้วนะครับตลาดอื่นที่เขามีการพูดถึงก็คือกัมพูชาออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ที่อาจขยายเข้าไปในอนาคตนอกจากนี้นะครับในตัวของการ เปิดเกมนะครับในปีนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นการเปิดเกมมากเป็นประวัติการของเขาเลยนะครับถึงยี่สิบเจ็ดเกมนะครับจากสิ้นปีห้าสี่ที่มีสามสิบสามเกมก็จะทำให้จำนวนเกมเปิดให้บริการเนี่ยเป็นถึงหกสิบเกมนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเปิดในครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับหลายเกมก็มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็การเปิดเกมเนี่ยจะทำในหลายประเทศพร้อมกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะสามารถกระตุ้นตลาดแล้วก็ความสนใจได้มากนะครับแล้วก็ยังช่วยลดงบด้านการตลาดลงนะฮะนอกจากนี้เองเนี่ย ก็ยังได้รุกเข้าไปในเกมประเภทเว็บเกมแล้วก็เกม เอฟ พี เอส นะครับก็คือเกมประเภทยิงต่อสู้นะครับซึ่งเป็น segment ที่ Asiasoft เนี่ยมี Market Share น้อยนะครับเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้ Market Share ในส่วนสอง segment เนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็จะกลับมาเป็นตัวรายได้นะครับนอกจากนี้เองการเซ็นสัญญาการขายเกมกล่องให้กับตัวพิศาจนะครับจะมีรายได้เข้ามาในปีนี้นะครับซึ่งรายได้เนี่ยก็จะมากกว่าในอดีตนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายรายอื่นนะครับที่สนใจใช้ Asiasoft เป็นผู้ขายเกมให้เนื่องจากช่องทางที่มีอยู่ในหลายประเทศนะครับซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ทางฝ่ายนะยังคงคาดการณ์นะครับตัวกำไรในปีนี้นะครับอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสองล้านนะครับส่วนในปีหน้าเนี่ยเรามีการปรับประมาณการกำไรขึ้นนะฮะจากเดิมมองไว้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาเป็นสี่ร้อยสามสิบสองล้านนะฮะก็อย่างที่บอกการขยายงานในเชิงรุกจะ ส่งผลดีในแง่ของทั้งรายได้และก็ตัวกำไรนะครับ อิงบน พี อี ที่ สิบสี่ เท่านะฮะราคาพื้นฐาน สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ยังคาดหวังเงินปันผลในปี ห้าห้า ที่ หนึ่งจุดสามสี่ บาทด้วยนะครับ ก็แนะนำซื้อ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเมเจอร์นะครับ ก็เป็นอัปเดตนะครับ ในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยเราก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าผลประกอบการเนี่ยออกมาลดลง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เทียบ year on year อันนี้ก็เนื่องจากผลกระทบของน้ำท่วม แล้วก็ ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมลดลงนะฮะเนื่องจากว่าในปีก่อนเนี่ย บริษัทร่วมเนี่ยได้มีการขายโครงการ Suzuki Avenue ให้กับตัว เอ็ม เจ แอล เอฟ นะครับ ก็เลยมีการบันทึกกำไรจากการขายโครงการนั้นเข้ามา แล้วก็ประกอบกับตัว เอ็ม เจ แอล เอฟ เองก็มีการประเมินมูลค่าสินทรัพย์เพิ่มขึ้น ก็ทำให้มีการบันทึกกำไรสูงขึ้นนะครับ ส่วน ถ้าหากเทียบกับประมาณการของเราเนี่ยก็ลดลงประมาณ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เนื่องจากภาษีจ่ายที่ต่ำกว่าคาดนะฮะจากเดิมที่คาดว่าน่าจะมีการตัดในส่วนของ Defer Tax ออกมา แต่ปรากฏว่าไม่ได้มีการตัดออกดังกล่าวนะครับ แล้วก็ ตัวบริษัทเองเนี่ยได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลในครึ่งปีหลังออกมาด้วย สามสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง สตางค์นะครับ จะ เอ็กซ์ ดี ยี่สิบเก้า กุมภานะครับสำหรับแนวโน้มในไตรมาสหนึ่งนะครับ ค่อนข้างดีนะครับหรือถือว่าดีเลยก็ว่าได้นะเนื่องจากภาพยนตร์ไทยที่ทำที่มีรายได้ดีนะครับ แล้วก็มีหนึ่งเรื่องเนี่ยทำรายได้เกินถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท อันนี้ส่งผลให้ในเดือนมกรารายได้จากการขายตั๋วหนังเนี่ยเติบโตไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบ year on year นะครับ แม้ว่าในปีนี้เนี่ยภาพยนตร์อาจจะไม่เด่นเท่าในปีที่แล้วนะครับ แต่หลาย ๆ เรื่องเนี่ยก็อยู่ในแนวโน้มที่ดีนะครับ ประกอบกับภาพยนตร์ส่วนใหญ่ก็เป็น สาม ดี ที่มีมากขึ้นนะครับจำนวนโรงที่เปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลมากขึ้นนะครับ แล้วก็การปรับค่าตั๋วขึ้นตามภาพยนตร์ใหญ่นะครับ อันนี้เนี่ยจะสามารถดึง ค่าเฉลี่ยตั๋วหนังเพิ่มขึ้นอีก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากปีที่แล้วที่เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อตั๋ว แล้วก็หันมาเน้นการเติบโตของสาขาเดิมมากขึ้นนะครับ ตั้งเป้าในปีนี้เนี่ยจะโตที่ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีการเปิดโรงภาพยนตร์เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบสาม โรงนะครับ จากปีที่แล้วมี สามร้อยแปดสิบสาม โรงนะครับ รวมไปถึงการทำตลาดผ่านบัตร เอ็ม เจน นะครับ แล้วก็ยังได้จับมือกับ ซี พี แอล ในการขายตั๋วผ่านร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะครับ ในส่วนธุรกิจอื่นนะฮะอย่างโบลิ่งเนี่ยจะมีการเพิ่มเลนอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เลนนะฮะ จากปีที่แล้วมี ห้าร้อยหก เลน ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเพิ่มที่อินเดียนะครับ ก็คือตัว พี วี อาร์ Buo นะครับ ซึ่งจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เลนนะครับ เรามองว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะส่งกลับมาในแง่ของตัวส่วนแบ่งกำไรเข้ามานะครับ ส่วนงบโฆษณาก็น่าจะโตในระดับไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ตามอุตสาหกรรมนะครับ พื้นที่เช่าก็จะดีขึ้นจาก Big C ที่กลับมา มีรายได้จากค่าเช่าเป็นปกตินะครับสำหรับตัวเมเจอร์เนี่ยเราก็มีการปรับประมาณการตัวกำไรขึ้นเล็กน้อยนะครับมาอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสี่ ล้าน อิงบน พี อี ที่ สิบแปด เท่านะครับ ราคาพื้นฐานมองอยู่ที่ สิบแปด บาท ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ
ก็เป็นประกาศผลประกอบการนะคะ ก็ตัวโมเดิร์นนะคะ ก็รายงานกำไรไตรมาสสี่ถือว่าออกมาดีกว่าที่คาดนะคะ ก็กำไรออกมาอยู่ที่ เก้าสิบจุดหก ล้านบาทนะคะกำไรต่อหุ้นก็คือ สิบสาม สตางค์นะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเทียบ Q on Q ก็คือเพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยที่กำไรที่ออกมาค่อนข้างดีเนี่ยก็เนื่องจากว่ามีบันทึกรายได้อื่นเข้ามาค่อนข้างสูงนะคะ อยู่ที่ สามสิบสามจุดสองหก ล้านบาทนะคะสำหรับกำไรสุทธิทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะคะกำไรต่อหุ้นก็คือ ห้าสิบสอง สตางค์นะคะ ลดลง สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเขามีบันทึกกำไรจากการขายบริษัทร่วมนะคะ ถ้าหากรายการนี้ออกเนี่ยก็กำไรลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ หลักๆของกำไรที่ลดลงเนี่ยก็เป็นผลมาจากเรื่องของยอดขายที่ไม่เติบโตตามคาดนะคะทำได้แค่ทรงตัวจากผลกระทบของน้ำท่วม แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นไตรมาสงวดปีนี้ก็คือถือว่าทรงตัวนะคะ แล้วก็ ในขณะที่ยอดขายเนี่ยไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้เนี่ยแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในช่วงน้ำท่วมตรงนี้เนี่ยก็คือทำให้สัดส่วนค่าใช้จ่ายขายและบริหารต่อยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ จากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับตัวโมเดิร์นเนี่ยเรายังคงคำแนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานก็คืออยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบ นะคะ บริษัทมีการประกาศจ่ายปันผลสำหรับผลประกอบการครึ่งปีหลังเนี่ยอีก ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ก็ เอ็กซ์ ดี วันที่ สาม พฤษภาจ่ายเงินวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะคะ ตัวต่อมาก็มิ้นนะคะกำไรไตรมาสสี่ที่ประกาศออกมาถือว่าดีกว่าคาดนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทกำไรต่อหุ้นก็คือ สิบสี่ สตางค์นะคะ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยลดลง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เนื่องจากว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยมีบันทึกรายการพิเศษนะคะ ถ้าตัดรายการพิเศษออกเนี่ยก็กำไรไตรมาสสี่เนี่ยถือว่าเติบโต Q on Q สูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยกำไรที่ออกมาเนี่ยดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้ที่ สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะคะสำหรับกำไรงวดปีเนี่ยก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะกำไรต่อหุ้นคือ แปดสิบแปด สตางค์ อันนี้ก็คือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมีบันทึกรายการพิเศษเข้ามาด้วยนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยหากรายการพิเศษออกเนี่ยกำไรงวดปีนี้ก็ถือว่าเติบโตในระดับที่สูงนะคะ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นผลมาจากว่าตัวบริษัทเนี่ยได้มีการรวมรายได้ของโอ๊คเข้ามาในครึ่งปีหลังด้วยนะคะสำหรับตัวมิ้นเนี่ยเราก็แนะนำซื้อราคาพื้นฐานคือ สิบหกบาทสิบ ตังค์นะคะแล้วก็คิดว่ามิ้นเนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง underperform มานานนะคะ เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผลประกอบการเขาฟื้นตัวค่อนข้างช้า แต่ว่าเราคาดว่าน่าจะเห็นเริ่มการฟื้นตัวที่เด่นๆเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ตัวต่อมาก็คือ Home Pro นะคะ ราคา ตัวนี้กำไรไตรมาสสี่เนี่ยออกมาก็ถือว่าดีกว่าคาดนะคะ รายงานออกมาอยู่ที่ หกร้อยสิบแปด ล้านบาทนะคะ ก็กำไรต่อหุ้น สิบเอ็ด สตางค์นะคะ เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ อันนี้ดีกว่าทางฝ่ายคาดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยที่ดูจาก โดยรวมแล้วเนี่ยจะเห็นว่าบริษัทเนี่ยได้รับผลกระทบน้ำท่วมเนี่ยน้อยกว่าคาดมากนะคะ ยอดขายเนี่ยยังสามารถมีการเติบโตได้ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q เป็น เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ หลักๆของกำไรที่ออกมาดีกว่าคาดเนี่ยก็ในเรื่องของ margin นะคะ margin เนี่ยบริษัทสามารถทำได้ถึง ยี่สิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดีกว่าที่เราคาดไว้ถึง ยี่สิบเจ็ด basis point นะคะ แล้วก็เทียบกับปีที่แล้วเนี่ย margin ไตรมาสสี่ที่ออกมาเนี่ยก็ยังมีการเติบโตจากปีที่แล้วถึง ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดีจากไตรมาสที่ผ่านมาถึง ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับกำไรงวดทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ เติบโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็มาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยปรับตัวดีขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะคะ ทางฝ่ายเนี่ยคาดกำไรสุทธิปี ห้าห้า เติบโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สองพันห้าร้อย นะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามีโอกาส เรามองว่าน่าจะมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นได้นะคะ เนื่องจากว่าประเด็นก็มาจากในเรื่องแนวแนวโน้มของ margin เนี่ยที่ดีกว่าคาดนะคะ บริษัทมีการประกาศจ่ายปันผลครึ่งปีหลังเช่นกันนะคะ อีก สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะคะกำหนด เอ็กซ์ ดี ก็คือ สิบเจ็ด เมษายนจ่ายเงิน ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ก็ราคาพื้นฐานเนี่ยเราทำที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะ เทียบกับราคาตลาดค่อนข้างเต็มมูลค่าเราก็แนะนำถือนะคะ ตัวต่อมาก็ ซี พี โอ นะคะ อันนี้ผลประกอบการไม่เด่นนะคะ แต่เซอร์ไพรส์ปันผล ก็กำไรไตรมาสสี่ที่ออกมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นเพียง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year แต่เทียบ Q on Q เนี่ยลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะกำไรที่ออกมาลดลงเนี่ยก็เนื่องจากได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะทำให้same store growth ไตรมาสสี่เนี่ยติดลบนะคะ ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ก็เป็นผลมาจากสาขาที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยลดลง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลง จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q เหลือเพียงแค่ ยี่สิบสี่จุดสองแปด เท่านั้นนะคะกำไรทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็กำไรต่อหุ้น หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์นะคะ บริษัทได้มีประกาศจ่ายปันผลสำหรับครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นทั้งหุ้นและเงินปันผลนะในอัตราที่ดีกว่าคาดมากนะคะ โดยให้ปันผลเนี่ยเป็นหุ้นในอัตราหนึ่งหุ้นเดิมได้หนึ่งหุ้นใหม่แล้ว แล้วก็เงินสดอีกหนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะกำหนด เอ็กซ์ ดี ก็คือวันที่ สาม พฤษภาแล้วก็จ่ายปันผลวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภานะคะ ก็ราคาพื้นฐานก่อน เอ็กซ์ ดี เนี่ยของ ซี พี โอ เราประเมินไว้ที่ ห้าสิบหกบาทห้าสิบ นะคะ เทียบกับราคาตลาดเนี่ยก็ถือว่าเต็มมูลค่าเช่นกันเราแนะนำถือนะคะ แต่ก็คิดว่าจากการประกาศจ่ายปันผลที่ดีกว่าคาดวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามานะคะ
ค่ะก็มาส่วนตัว ที ยู เอฟ นะคะ ก็งบออกมาดีกว่าคาดค่อนข้างเยอะนะคะ ออกมากำไรทั้ง quarter สี่เนี่ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านนะคะทำประมาณสักตัวเลขตลาดทำกันสักประมาณ พัน ถึง พันสองร้อย นะคะ ก็ถามว่าเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ year เอ่อ year on year นะคะ ก็ดีกว่าคาด ส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากในเรื่องของภาษีนะคะ ที่มีการโอนกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าที่คาดการไว้นะคะ เฉพาะยอดขายใน quarter สี่เนี่ยสูงถึง สองหมื่นหกพัน ล้าน เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year และ Q on Q นะคะ ตัวยอดขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการเพิ่มขึ้นทั้งในเรื่องของราคาขายนะคะ ทั้งทูน่าและกุ้งที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ งบที่มีการรวม เอ็ม ดับเบิลยู Brand เข้ามานะคะ ในส่วนของ volume เนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นแต่อาจจะน้อยกว่าในเรื่องของราคาที่เพิ่มขึ้นนะคะ การปรับราคาขายเนี่ยก็ทำให้ margin ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะ แม้ว่าจะลดลงจาก quarter สามเอ่อนิดหน่อยนะคะ ประกาศจ่ายปันผล หกสิบห้า สตางค์นะคะสำหรับผลประกอบการครึ่งปีหลังนะคะ จ่ายจาก บี โอ ไอ นะคะ จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ ห้า มีนานะคะ ปันผลเนี่ยต้องบอกว่าออกมาก็ดีกว่าที่คาดไว้นะคะ ทางฝ่ายคงคำแนะนำทยอยซื้อสำหรับ ที ยู เอฟ นะคะ ราคาเหมาะสมก็ แปดสิบ บาทนะคะ พี อี สิบสาม เท่านะคะ แคลคอม แคลคอมเนี่ยต้องบอกว่าตัวผลประกอบการเนี่ยกลับมาขาดทุนเอ่อพลิกมาขาดทุนนะคะ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ ต่ำกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างมากนะคะ ยอดขายใน คิว สี่ เนี่ยลดลงไปทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ สิบ ประมาณ สิบสี่จุดเก้า แล้วก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ น่าจะเป็นผลจากเรื่องของน้ำท่วมส่วนหนึ่งแล้วก็การชะลอตัวของอุตสาหกรรมนะคะ Margin คิว สี่ เนี่ยก็ถามว่าไม่ได้แย่มากนะคะ ก็คืออยู่ที่ใกล้ๆกับ quarter สามนะคะ ประเด็นของ Margin ที่ยังค่อนข้างไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ยังมาจากตัวธุรกิจ Hard Disk Drive เองที่มากนะคะ สัดส่วนการขายนะคะ แต่ว่า quarter สี่ quarter นี้เนี่ยจะเห็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งในส่วนของเดิมที่เป็นอยู่ก็คือในเรื่องของการพัฒนาสินค้าใหม่นะคะ แล้วก็ คิว สี่ Q นี้เนี่ยมีการตั้งสำรองพวกทั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญสินค้าแล้วก็ด้อยค่าสินทรัพย์อะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ทำให้ตัวผลประกอบการเนี่ยกลับมาขาดทุนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ แม้ว่าในปี ห้าห้า เนี่ยเราคาดว่าเห็นการฟื้นตัวของผลประกอบการในของแคลคอมนะคะ แต่ทางฝ่ายมองว่าตัวนี้เนี่ยหากเทียบกับอิเล็กทรอนิกส์ตัวอื่นเนี่ยอาจจะดูอ่อนแอกว่านะคะในเรื่องของผลประกอบการนะคะ คงคำแนะนำขายนะคะ ราคาเหมาะสมจะปรับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จัสมินนะคะ ผลประกอบการ quarter สี่ก็ออกมาดีกว่าคาดค่อนข้างเยอะนะคะ โดยมีกำไรสุทธิออกมาเนี่ย เราเราดูว่าผลประกอบการที่ออกมาสูงถึง สามร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทเนี่ยก็คือดีกว่าที่คาดที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท อันนี้มีการบริหารต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็เน้นการสร้างรายได้จากตัว บอร์ดแบนด์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากมี margin ที่ดีขึ้นประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้กำไรออกมาค่อนข้างดีนะคะ ทั้งปีกำไรสุทธิก็ออกมาเพิ่มขึ้น หกสิบ หกสิบเอ็ดจุดหกเก้า ล้าน หกสิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะคะ เนื่องจากราคาปรับขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วเราปรับคำแนะนำจากซื้อมาเป็นถือนะคะ ราคาพื้นฐานที่เรามองอยู่ที่ สองบาทสามสิบสี่ สตางค์นะคะ เรามองว่าปีนี้เนี่ยยังมีการสร้างกำไรสุทธิได้อีกประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือโตขึ้นได้อีกนะคะ ประมาณการไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยกับสี่ ล้านบาทนะคะ ในเรื่องของตัวการซื้อหุ้นคืนของเขาเนี่ยก็เป็นตัวอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาหุ้นไม่ได้มีแนวโน้มที่จะปรับลงเลยนะคะ เพราะว่าการในการเข้าซื้อทำซื้อหุ้นคืนหรือเรียกว่า Treasury Stock เนี่ยจำนวนสูงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบสี่จุดสี่สาม ล้านหุ้นนะคะ ภายใน หก เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าห้าสี่ ตอนนี้เขาก็ซื้อได้ไปแค่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดสอง ล้านหุ้นเท่านั้นนะคะ โดยที่ราคาที่ซื้อไปก็เฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง บาทต่อหุ้นนะคะ นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาหุ้น มีการปรับขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ราคาที่เราประเมินตรงนี้เนี่ยมี Capital Gain ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รวมกับ Dividend Yield ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ก็เป็นตัว Tata Steel นะฮะในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยในไตรมาสสามนะครับก็คือของเขาเนี่ยจะสิ้นสุดธันวาห้าสี่นะครับจะพบว่าการขาดทุนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับจากหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านมาเป็นเก้าร้อยสี่สิบสามล้านบาทอันนี้ก็เป็นผลมาจาก น้ำท่วมนะครับส่งผลให้การก่อสร้างชะลอตัวลงนะครับการปริมาณการขายเนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการ ด้อยค่านะครับ มูลค่าสินค้าคงเหลือเข้ามาสองร้อยเจ็ดสิบหกล้านแล้วก็การตัด deferred tax เข้ามาอีกสองร้อยหกสิบ หกสิบเจ็ดล้านนะครับก็เลยส่งผลให้มีการขาดทุนนะครับในไตรมาสสามเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับส่วนแนวโน้มในไตรมาสสี่นะครับแม้จะเห็นการปรับตัวดีขึ้นนะฮะจากความต้องการเหล็กที่เริ่มกลับมาหลังจาก น้ำท่วมจบลงนะฮะทำให้อุตสาหกรรมก่อสร้าง ต้องชะลอตัวลงไปในช่วงดังกล่าวนะครับโดยในเดือนมกราเนี่ยจะพบว่า ราคาจำนวนขายเนี่ยจะอยู่ที่สักประมาณ เก้าหมื่น ตันนะครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในไตรมาสสามที่อยู่ที่ราว เจ็ด จุดสาม หมื่นตันนะครับต่อเดือนนะครับส่วนต่างราคาเหล็กเส้นนะครับแล้วก็เศษเหล็กเนี่ยยังทรงตัวในระดับต่ำอันนี้ก็ยังคงกดดันอัตราการทำกำไรนะครับทั้งต้นทุนคงที่ของเตาถลุงอีกสี่สิบห้าล้านบาทต่อเดือนแล้วก็คาดเราจึงมองว่าผลประกอบการในไตรมาสสุดท้ายนะครับก็จะยังขาดทุนอยู่ที่สักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านแล้วก็ส่งผลให้ทั้งปีเนี่ยขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ขาดทุนหกร้อยเจ็ดสิบหกล้านนะครับแนวโน้มในปีห้าห้าที่ขาดทุนต่อเนื่องเป็นปีที่สามนะครับเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยในปีห้าหกเรามองการเติบโตของเศรษฐกิจโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐจะเป็นส่วนหนุนอุปสงค์เหล็กให้ปรับตัวดีขึ้นนะฮะโดยตัวเขาเองเนี่ยมีส่วนแบ่งทางการตลาดเหล็กทรงยาวสูงสุดในตลาดนะครับโดย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับเหล็กเส้นแล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเหล็กลวดนะครับยอดขายจะปรับตัวดีขึ้นตามการเติบโตของอุตสาหกรรมผู้บริหารก็ตั้งเป้านะครับปริมาณการขายในปีห้าหกจะเติบโตราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังเน้นการขยายตลาดในกลุ่มเหล็กเกรดพิเศษมากขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรนะครับ ในส่วนโดยมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามานะครับแม้แนวโน้มปริมาณการขายนี่จะปรับตัวดีขึ้นนะฮะตามสภาพเศรษฐกิจแต่มองผลการดำเนินงานของบริษัทเนี่ยยังเผชิญความผันผวนกับราคาเหล็กอยู่นะครับทางฝ่ายก็ยังคงคำแนะนำทยอยขายนะครับโดยมองราคาพื้นฐานของตัว Tata Steel เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ สตางค์ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ